หากคุณได้ดำน้ำลงไปยังความมืดมิดแสนลึกลับของห้วงทะเลแห่งมหาสมุทร ใครจะไปรู้ว่าคุณจะเจอกับอะไร มีตำนานเล่าขานหลายร้อยปีพูดถึงสัตว์ประหลาดในท้องทะเลตัวใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คลื่นน้ำลึก อย่างเช่นคราเคน สัตว์ประหลาดล็อกเนส ไฮดรา รีเวทาน และอื่นๆอีกมากมาย โอเค ไม่มีใครได้เห็นสัตว์ประหลาดในท้องทะเลที่ว่า แต่ก็ยังมีสัตว์ที่หน้าตาพิลึกพิลั่น เช่น แมงมุมทะเลตัวใหญ่ยักษ์ ปลาหมึก หนอน และสัตว์ตัวอื่นที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ลองดูปลาหมึกยักษ์จากน่านน้ำซับแอนตาร์กติกสิ มันใหญ่กว่าหมึกสายที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ถึงราวๆ สิบสี่ เท่าเลยทีเดียว และลึกลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิก ก็มีฟองน้ำทะเลตัวใหญ่เท่ารถตู้มินิแวนเลยล่ะ มหาสมุทรประกอบด้วยน้ำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก และมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตบนโลกที่เราค้นพบนั้นอยู่ใต้คลื่นมหาสมุทรนี่เอง เรายังไม่ได้ไปสำรวจ ไม่ได้ทำแผนที่ หรือไม่ได้เห็นมหาสมุทรอีกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงแล้ว เราไปทำแผนที่ดาวอังคารมากกว่าก้นมหาสมุทรซะอีก แล้วแรงดันที่อยู่ข้างใต้มหาสมุทรนั้นก็มากมาย และมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังรับน้ำจัมโบ้เจ็ตห้าสิบลำ แถมอุณหภูมิที่ความลึกขนาดนั้นก็ต่ำสุดๆด้วย สภาวะที่อยู่ใต้ผิวหน้ามหาสมุทรนั้นโหดร้ายมาก ดังนั้น สัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลจึงต้องปรับตัว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆสายพันธุ์ถึงต้องตัวโต ตัวใหญ่มากๆ ถึงอาจจะมีชีวิตรอดได้ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในห้วงน้ำมืดมิดลงไปในมหาสมุทรจำเป็นจะต้องตัวใหญ่ เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Deep Sea Gigantism คือสัตว์พันธุ์เดียวกัน แต่ต้องตัวใหญ่กว่ากัน ยิ่งลึกลงไปจากผิวมหาสมุทรเท่าไหร่ แสงแดดก็ส่องลงถึงได้น้อยเท่านั้น เป็นเหตุผลว่าทำไมอุณหภูมิถึงลดลงได้มากขนาดนั้น และผลของสิ่งนี้เองทำให้เพิ่มขนาดของเซลล์และเพิ่มวงจรชีวิตของสัตว์ใต้ทะเล และสัตว์เหล่านี้ก็ไม่มีออกซิเจนมากเท่ากับสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำที่ตื้นกว่า และแหล่งอาหารของพวกมันก็มีน้อยด้วย อาหารส่วนใหญ่ที่มันหากินได้ก็มาจากแหล่งน้ำตื้น และมีน้อยมากที่จะไหลลงสู่เบื้องลึกของมหาสมุทร เมื่อไม่มีอาหารเพียงพอ การที่ตัวใหญ่นั่นแหละที่ได้เปรียบ สัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าจะเคลื่อนที่ไกลและเร็วกว่าในการหาอาหารมากิน ระบบเผาผลาญของพวกมันช้ากว่า มันไม่ย่อยอาหารไวขนาดนั้น ดังนั้นมันจึงเก็บกักสะสมอาหารและเก็บพลังงานไว้ยามยากเวลาที่มันหาอะไรกินไม่ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องควบคุมอุณหภูมิในร่างกายด้วย ซึ่งช่วยให้มันประหยัดการใช้พลังงานไปอีก ซึ่งมันจะเปลี่ยนเอาไปโอนใช้กับกระบวนการอื่นๆในร่างกาย พวกมันจะแก่ตัวลงช้ากว่า และแก่ตัวทีหลังจากพวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำตื้น ปริมาณส่วนใหญ่ของสายพันธุ์ปลาที่อยู่ในน่านน้ำลึกจะมีอายุ สามสิบ หรือมากกว่า ปลาหัวเมือกนั้นกลับกลายเป็นว่ามีอายุมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียว ปลาชนิดนี้สามารถยาวได้ถึง เจ็ดจุดสาม เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดห้า ตัน แต่กว่าจะโตขนาดนั้นก็ต้องใช้เวลาหลายศตวรรษ แล้วมันก็เริ่มมองหาคู่ของมันตอนมันอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่มันสามารถมีชีวิตยืนยาวได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันไม่มีสัตว์นักล่าอื่นๆมากมายที่ความลึกขนาดนี้ แถมยังไม่มีมนุษย์หรืออะไรที่จะรบกวนมัน หรือทำให้มันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ที่ความลึกขนาดนี้ สภาวะแวดล้อมนั้นค่อนข้างเสถียร ดังนั้นสัตว์หลายๆตัวจึงเหมือนฟอสซิลที่ยังมีชีวิต เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเป็นเวลาหลายล้านปี ที่ความลึก สองร้อย เมตรแรกของมหาสมุทรนั้นจะถูกเรียกว่าน่านน้ำเปิด ชีวิตสัตว์น้ำส่วนใหญ่ที่เราค้นพบก็จะอยู่ในบริเวณนี้เอง เพราะว่าเป็นบริเวณที่แสงแดดยังส่องถึง หลังจากนั้นเมื่อคุณเริ่มลึกลงไปอีก คุณจะเข้าไปถึงแดนสนธยาแล้ว ดูเผินๆเหมือนว่าจะไม่มีอะไรอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ราวๆ สองร้อยห้าสิบ เมตร คุณจะเห็นโอเอซิสแห่งสิ่งมีชีวิตโบราณเติบโตอยู่ที่นั่น ยกตัวอย่างเช่น มีพลับพลึงทะเล มีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในความลึกระดับนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเป็นเวลาหลายล้านปี ปลาซีลาแคนต์ก็เป็นอีกหนึ่งฟอสซิลที่มีชีวิต ซึ่งมีชีวิตอยู่ในมหาสมุทรมากว่า สามร้อยหกสิบ ล้านปีแล้ว ปลาแฮกฟิชก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลายาวนานเช่นกัน ราวๆ สามร้อย ปี ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ที่ความลึกราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร พวกมันวิวัฒนาการก่อนสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆซะอีก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่มีกรามหรือกระดูกสันหลัง ถึงแม้จะมีกะโหลกก็ตาม สัตว์ที่อยู่ในทะเลลึกมากๆนั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในน้ำตื้น พวกมันมีวิวัฒนาการเพื่อจะอาศัยอยู่ในความลึก ภายใต้แรงดันน้ำอย่างมหาศาล คนเราและสัตว์อื่นๆจะมีช่องว่างภายในร่างกายที่เต็มไปด้วยแก๊ส แล้วก็จะจบลงด้วยการระเบิดแน่ๆ หากเราต้องไปที่น้ำลึกขนาดนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักดำน้ำลึกถึงต้องใส่ชุดดำน้ำแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมที่มีแรงดันสูงกว่า ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ลงไปลึกขนาดนั้น หรือไปถึงบริเวณที่สัตว์ตัวยักษ์ๆอาศัยอยู่ก็ตาม แต่ว่าใกล้ๆแอนตาร์กติกา คุณจะเห็นสัตว์น้ำตัวยักษ์ที่อาศัยอยู่ใกล้ผิวน้ำกว่าที่อื่น อย่างเช่น ฟองน้ำยักษ์ ปลิงยักษ์ แมงมุมทะเลตัวเท่าจานข้าว หนอน หรือแม้แต่สัตว์เซลล์เดียวที่ตัวใหญ่มโหฬาร พวกมันจะอยู่อย่างสบายๆในน้ำที่ตื้นกว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไม แต่พวกเขาคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องออกซิเจน สัตว์ตัวใหญ่ยักษ์จะใช้ออกซิเจนแค่นิดเดียว และในน่านน้ำรอบๆแอนตาร์กติกานั้นมีออกซิเจนอยู่มาก แปลว่าแทบจะไม่มีขีดจำกัดเลยที่สัตว์พวกนี้จะโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ กลับมาที่สัตว์ในน่านน้ำลึกกัน อย่างที่บอกไป พวกมันต้องปรับตัวให้เข้ากับแรงดันมหาศาล เพื่อที่ว่าพวกมันจะไม่มีช่องอากาศอยู่ภายในเลยสักนิดเดียว พวกมันส่วนใหญ่มีส่วนประกอบเป็นน้ำ และน้ำจะไม่สามารถถูกบีบอัดได้ แปลว่าไม่มีอะไรบีบ จึงทำให้พวกมันไม่มีผลกระทบอะไรเมื่ออยู่ภายในภาวะแรงดันสูง แต่ว่าเพราะเหตุผลที่ว่ามานี้ หากพวกมันต้องขึ้นไปบนผิวน้ำแล้วก็ มันอาจจะบวมน้ำได้ บางทีก็อาจจะระเบิดไปเลย ลองดูปลาบล็อบฟิช สัตว์ที่ได้ชื่อว่าหน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลกสิ มันดูปกติดีที่ความลึกใต้ผิวน้ำซึ่งเป็นที่อยู่ตามธรรมชาติของมัน แต่พอมันขึ้นผิวน้ำเท่านั้นแหละ ซึ่งความดันจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า มันเลยเปลี่ยนรูปร่าง ปลาบล็อบฟิชไม่มีโครงกระดูกหรือกล้ามเนื้อ ดังนั้นถ้าไม่มีแรงดันจากน้ำลึกๆ มันก็จะกลายเป็นปลาที่หยุ่นหยุ่นยันยัน ที่ความลึกใต้มหาสมุทรสุดมืดมิดนั้น ไม่ได้แค่มองแล้วน่ากลัว แต่แค่ได้ยินก็น่ากลัวแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์พยายามจะหาภูเขาไฟใต้น้ำที่อยู่ชายฝั่งอเมริกาใต้ ระหว่างที่เดินทางนั่นเอง พวกเขาบันทึกเสียงหนึ่งที่ดังที่สุดเท่าที่เคยจะบันทึกได้ แถมยังฟังดูแปลกอีกต่างหาก มันดังขนาดที่ว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่ห่างไป สี่พันแปดร้อย กิโลเมตรยังจับได้ และพวกเขาก็เรียกมันภายหลังว่าเสียงบลูป พวกเขาใช้เวลา สิบห้า ปี เพื่อจะสรุปว่าเสียงนั้นมาจากแผ่นดินน้ำแข็งที่สั่นไหว มันเกิดขึ้นตอนที่กิจกรรมการสั่นไหวของเปลือกโลกทำให้แผ่นดินที่แข็งเป็นน้ำแข็งแตกออก น้ำที่อยู่ก้นสมุทรไม่ได้เย็นเยือกเสมอไป ยังคงมีการปล่อยน้ำที่มีความร้อนออกมาจากใต้พื้นทะเลอยู่ และน้ำที่ออกมาจากหลุมพวกนั้นก็อาจจะสูงได้ถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียสพร้อมแรงดันมหาศาล ใช่เลย เหมือนกับแรงดันที่จะทำให้คุณระเบิด เป็นสิ่งที่ไม่ยอมให้น้ำเดือดพล่าน มีสัตว์หลายร้อยสายพันธุ์อาศัยอยู่ใกล้กับท่อส่งน้ำร้อนใต้มหาสมุทรลึก บางพวก เช่น หนอนท่อ ก็ไม่ได้เหมือนกับสัตว์ที่เราเคยเห็นมาก่อนเลย หนอนพวกนี้จะดูดซึมสารเคมีจากของเหลวที่ออกมาจากท่อ นั่นคือวิธีที่มันให้อาหารแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในตัวมัน และเพื่อเป็นการตอบแทน แบคทีเรียพวกนี้ก็จะให้คาร์บอนกับหนอนท่อ เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ได้ สองในสามของสายพันธุ์ปะการังที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอาศัยอยู่ในพื้นที่มืด ลึก และหนาวเย็นเกินบรรยายของมหาสมุทร บางตัวอาศัยอยู่ในส่วนที่ลึกถึง สี่จุดแปด กิโลเมตร พวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิที่ต่ำถึงลบสององศาเซลเซียส ปะการังในน้ำเย็นพวกนี้ บางตัวมีอายุมากกว่า แปดพัน ปีเลยทีเดียว พวกมันก่อตัวกันเป็นโครงร่างที่สามารถสูงได้ถึง สามสิบห้า เมตร ความลึกไม่ได้เป็นแค่โลกอันลึกลับของสัตว์อันน่าพิศวง พื้นผิวใต้มหาสมุทรนั้นก็ชวนตะลึงไม่แพ้กัน หุบเหวลึกที่ซ่อนอยู่ในนั้นทำเอาแกรนด์แคนยอนดูจิ๋วไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ลองดูหุบเขาที่อยู่ที่ทะเลสาบแบริ่งที่ชื่อว่าหุบเขาเซมชักนี้ดู แค่ในแนวตั้งก็สูง สองพันหกร้อย เมตรแล้ว ใหญ่สุดๆเลย และคลื่นที่ใหญ่ที่สุดของมหาสมุทรก็ไม่ใช่คลื่นที่คุณเห็นจากฝั่ง แต่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ใต้ทะเล เรียกว่าคลื่นภายใน โดยจะเกิดขึ้นระหว่างมวลน้ำสองลูกที่มีความหนาแน่นต่างกัน มันจะเดินทางด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความสูงคลื่นได้มากถึง สองร้อย เมตรเลยล่ะ มันดูเหมือนสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มาจากยุคไดโนเสาร์ สัตว์ร้ายที่น่ากลัวนี้ชื่อว่าฉลามบาสกิ้ง มันเติบโตได้ถึง สิบสอง เมตร มีรายงานว่าพบแค่ สาม ตัวในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีที่ผ่านมา การพบเห็นครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า และก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณ แปดสิบ ปีก่อน บางครั้งฉลามเหล่านี้ก็ว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อกรองกินสัตว์ขนาดเล็ก เช่นกุ้งและสัตว์จำพวกครัสติเชียนตัวเล็กๆ ตอนที่พวกมันอยากจะกินอาหารทะเลเป็นมื้อเย็นแสนอร่อย แต่เมื่อไม่มีอาหารบนพื้นผิวเพียงพอ พวกมันก็ลงไปที่ความลึกเกือบ หนึ่งพัน เมตร ที่ที่พวกมันมีแนวโน้มจะอยู่เป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิจัยค้นพบโดยใช้แท็กดาวเทียม แท็กมันเลย ฉลามบาสกิ้งชอบใช้เวลาอยู่ในน่านน้ำที่มีอุณหภูมิปานกลางมากกว่า แต่พวกมันก็สามารถอพยพไปที่ไกลๆได้ พวกมันอาศัยอยู่ทั่วโลก แต่ในพื้นที่เขตร้อนหรือกึ่งเขตร้อนที่อบอุ่น พวกมันจะไม่เข้าใกล้พื้นผิว เพราะไม่ชอบอุณหภูมิสูง แมงกะพรุนแผงคอสิงโตนั้นไม่ได้หายากนัก แต่น่าทึ่งที่ขนาดใหญ่ของพวกมัน มันเป็นแมงกระพรุนที่ใหญ่ที่สุด และเป็นสัตว์ที่ยาวที่สุด มันสามารถยาวได้ถึง สามสิบหก เมตร นั่นมากกว่าวาฬสีน้ำเงินที่ยาวที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์รู้จักประมาณ เจ็ด เมตร แมงกระพรุนมีหนวดประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เส้น และพวกมันทั้งหมดมีพิษทำลายประสาทจำนวนมาก ที่ทำร้ายคุณได้ถ้าคุณสัมผัสกับสัตว์ชนิดนี้ แต่ผู้คนมักไม่ค่อยเจอแมงกะพรุนชนิดนี้ เพราะว่าพวกมันไม่ค่อยอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่ง และชอบทะเลเปิดมากกว่า โดยทั่วไป คุณจะพบแมงกระพรุนแผงคอสิงโตได้ที่ความลึกไม่เกิน ยี่สิบ เมตรใต้ผิวน้ำ ที่ที่มันจะกินปลาตัวเล็ก แพลงก์ต้นสัตว์ และแมงกะพรุนชนิดอื่นๆ มันใช้หนวดจับอาหารอันมีค่าของมัน เฮ้ย อยากกินคู่กับเฟรนช์ฟรายไหม แมงกะพรุนแฟนทอมยักษ์ออกมาจากความมืดมิดและส่วนลึกของเขตเที่ยงคืนของมหาสมุทร ส่วนร่มที่ดูเหมือนหมวกยาวมากกว่าหนึ่งเมตร ส่วนร่มนี้มีแขนที่เหมือนริบบิ้นสี่เส้น ซึ่งยาวได้ถึงสิบเมตรเลยทีเดียว สัตว์หายากตัวนี้ใช้แขนจับสัตว์ผู้โชคร้ายที่ว่ายไปว่ายมา และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน แมงกระพรุนแฟนทอมยักษ์เคลื่อนตัวผ่านน้ำเป็นจังหวะ โดยใช้แรงจากหัวสีส้มของมัน มันสว่างไสวและเคลื่อนตัวอย่างลึกลับ อยู่ในส่วนลึกของที่มืดสนิท มันอาศัยอยู่ทั่วโลก ในทุกมหาสมุทร ยกเว้นในแถบอาร์กติกที่ผมเดาว่ามันคงจะหนาวเกินไป เนื่องจากมีรูปร่างแปลกตา ผู้คนจึงมักจะเรียกปลาออฟิชว่าปลามังกร หรืองูทะเล มันมีความยาวประมาณ แปด เมตร มันเป็นปลาที่กระดูกยาวที่สุดที่เรารู้จัก และอาศัยอยู่ที่ความลึก หนึ่งพัน เมตร ปลาออฟิชใช้เวลาส่วนใหญ่ในส่วนลึกของมหาสมุทรเปิดในพื้นที่เขตร้อนและกึ่งเขตร้อน มันแทบจะไม่เคยปรากฏให้เห็นเลย เว้นแต่คุณจะเชิญมันนะนะ สิ่งมีชีวิตรูปริบบิ้นสีเงินวาว มีครีบหลังสีแดงยาว และครีบกระดูกเชิงกรานสีแดงคล้ายไม้พาย ลำตัวไม่มีเกล็ดและบางมาก ปลาตัวนี้สามารถเติบโตได้ยาวประมาณ เก้า เมตร และหนัก สามร้อย กิโลกรัม ออฟิชมีตาโตที่ช่วยให้มองเห็นได้ดีขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มืดและน่ากลัว ฉลามครุยเป็นสัตว์ทะเลที่ดูหลอนที่สุดชนิดหนึ่งอย่างแน่นอน ถ้าคุณเห็นมันที่ไหนสักแห่ง คุณอาจจะคิดว่าคุณย้อนเวลากลับไปยุคไดโนเสาร์ ใช่ ฉลามครุยเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ เพราะว่าต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไป แปดสิบ ล้านปี ฟอสซิลที่มีชีวิตนี้เติบโตได้ยาว สอง เมตร มันได้ชื่อมาจากครุยที่อยู่ตรงครีบ แม้ว่าฉลามครุยจะได้ชื่อว่าฉลาม แต่พวกมันว่ายส่ายไปมาคล้ายกับปลาไหลอย่างเห็นได้ชัด ปากของมันช่างน่ากลัว คล้ายกับกระเพาะของฉลามขาวยักษ์ มันมีฟันซ้อนกันสามชั้น สามร้อยซี่เรียงกันเป็นแถว ยี่สิบห้า แถว
เฮ้ยเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ
นักวิจัยค้นพบสิ่งมีชีวิตนี้ในศตวรรษที่ สิบเก้า แต่ไม่ค่อยมีคนเห็นและไม่น่าแปลกใจเลย ปกติแล้วมันจะอยู่ที่ระดับความลึกระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตร ส่วนใหญ่แล้ว ฉลามตัวเมียจะกินปลาหมึกและกลืนเข้าไปทั้งตัว ขากรรไกรที่ยาวของมันช่วยให้ฉลามครุยอ้าปากกว้างได้เป็นพิเศษ และกลืนสัตว์ที่มีความยาวครึ่งหนึ่งของตัวมันได้ ฉลามกอบลินหายากมาก นักวิจัยพบพวกมันน้อยกว่า ห้าสิบ ตัวในช่วงเวลากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่นั่นก็อาจจะดีที่สุดแล้ว เพราะเรากำลังพูดถึงฉลามที่ค่อนข้างน่ากลัว ที่มีจมูกแคบและฟันแหลมคม นอกจากนี้มันยังดันกรามออกมาด้านนอกได้ เมื่อต้องการงับบางอย่าง อืม ฟังดูคุ้นๆนะ ขณะที่มันซุกซ่อนอยู่ในความมืดของมหาสมุทร ฉลามกอบลินมองเห็นปลาหมึกตัวเล็กที่ดูน่าอร่อยทีเดียว สัตว์อันตรายเคลื่อนที่เข้าหาปลาหมึก เมื่อสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารสังเกตเห็นผู้ล่า มันก็พยายามจะหนี แต่มันสายเกินไป ฉลามยื่นกรามยาวสามนิ้วของมันออกจากปากแล้ว ขากรรไกรนี้เชื่อมต่อกับแผ่นหนังที่ฉลามกางออกได้ สิ่งนี้ช่วยได้มาก เพราะว่ากอบลินเป็นสัตว์ที่เชื่องช้า มันจึงไล่ตามอาหารของมันได้ค่อนข้างยาก หลังจากกินอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ฉลามกอบลินก็ดึงกรามกลับเข้าไปในปาก และว่ายจากไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉลามกอบลินส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่ก้นมหาสมุทร เช่นเดียวกับฉลามสายพันธุ์อื่นๆ พวกมันชอบว่ายน้ำโดยลำพัง นี่คือสิ่งมีชีวิตสีเงินที่มีผิวหยาบกร้านมาก นี่คือปลาแสงอาทิตย์ มันมีความยาวรวมเกือบ สามจุดสาม เมตร อีกชื่อหนึ่งของมันคือโมล่า ปลาแสงอาทิตย์เป็นปลาที่หนักที่สุดในบรรดาปลากระดูกแข็งทั้งหมด บางครั้งผู้คนเรียกมันว่าหัวว่ายน้ำ เพราะลักษณะที่แปลกประหลาดของมัน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีรูปร่างแปลกๆ เพราะพวกมันเกิดมาพร้อมกับครีบหลังที่ไม่ได้เติบโตจริงๆ มันแค่พับเข้าหาตัวเมื่อมันโตเต็มที่ และสร้างสิ่งที่เหมือนหางเสือที่โค้งมน ปลาแสงอาทิตย์ค่อนข้างงุ่มง่าม มันเคลื่อนไหวด้วยครีบอันทรงพลังที่ช่วยให้มันว่ายน้ำด้านข้างได้ ผู้อยู่อาศัยในทะเลนี้เป็นสิ่งมีชีวิตโดดเดี่ยว ส่วนใหญ่จะกินแพลงก์ตอนสัตว์และแมงกะพรุน ฉลามวอบิกองเป็นหนึ่งในฉลามที่หายากที่สุดในโลก มันเติบโตได้ยาวกว่า สาม เมตร มันอาจจะดูไม่น่ากลัวเท่าญาติฉลามบางตัว แต่มันก็ค่อนข้างเก่งในการจับสัตว์ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ที่แหวกว่ายไปมา ส่วนใหญ่ในตอนกลางคืน สัตว์ชนิดนี้มีเกลียวซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หายใจได้ในขณะที่ยังคงอาศัยอยู่ในก้นมหาสมุทร พวกมันไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากนัก คุณจึงแทบไม่สังเกตเห็นมัน ลำตัวที่แบนราบ ครีบกระดูกเชิงกรานและครีบอกขนาดใหญ่ดูเนียนไปกับภูมิประเทศใต้น้ำ ทำให้พวกมันเก่งในเรื่องการซ่อน ความสามารถนี้ช่วยพวกมันเมื่อมันต้องการปกป้องตนเองได้เช่นกัน วอปิกองแปลว่าฉลามพรหม พวกมันมักจะอาศัยอยู่ใกล้กับพื้นมหาสมุทร ในแนวปะการังบนพื้นทราย และใต้ท่าเรือ ผู้คนเคยพบเห็นฉลามในน้ำที่แทบจะไม่ลึกพอที่จะปกปิดร่างที่แบนราบของมันได้ Blobfish ไม่มีฟันและกระดูก พวกมันจึงออกล่าไม่ได้ เนื่องจากพวกมันมีมวลกล้ามเนื้อไม่มาก จึงแทบจะเคลื่อนที่ไปมาไม่ได้ เหมือนรูมเมทผมเลย พวกมันหาอาหารจากสัตว์ที่พวกมันหาได้จากพื้นทะเล พวกมันยังรู้วิธีประหยัดพลังงานด้วย นี่เป็นวิธีที่สัตว์ทะเลลึกมักจะทำกัน พวกมันไม่มีอาหารมากเท่ากับสัตว์ที่ว่ายน้ำใกล้ผิวน้ำ แต่พวกมันมีกลไกพิเศษของร่างกาย ที่ช่วยให้พวกมันประหยัดพลังงานในช่วงเวลาที่พวกมันไม่ค่อยได้กินอาหาร ความกดดันที่ระดับความลึกที่ blobfish มีชีวิตอยู่สูงกว่าบนพื้นผิว หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า นั่นเป็นสาเหตุที่สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดดูเหมือนมวลเจลาตินแปลกๆ เมื่อคุณนำขึ้นมาสู่ผิวน้ำน่ะนะ ความกดดันที่นี่ไม่แรงพอที่จะทำให้ร่างกายติดอยู่ด้วยกัน ร่างกายแตกออกก็เหมือนอกหักนะว่าไหม <laughs> White Margin Stargazer แข่งขันกับ blobfish เพื่อชิงตำแหน่งสัตว์ที่น่าเกลียดที่สุดในทะเลได้เลย คิดว่างั้นไหม ปลาชนิดนี้มีตาอยู่บนหัวพร้อมกับปากที่หันขึ้น ซึ่งมันใช้เพื่อซ่อนตัวในทราย นั่นคือการใช้เวลาส่วนใหญ่ของมัน มีแค่ตาที่ยื่นออกมาจากทราย มันดูเฉยๆ จนกระทั่งมีสัตว์ตัวเล็กบางตัวผ่านไป หลังจากนั้นมันก็จะพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อ ภายในไม่กี่วินาทีจริงๆเลยล่ะ สิ่งนี้จะสร้างสูญญากาศในน้ำที่ดึงปู ปลา หรือสัตว์โชคร้ายตัวอื่นเข้ามาอีก ส่วนอีกวิธีในการล่าเหยื่อของมันนั้นคือการใช้พิษ ปลาชนิดนี้มีกระดูกสันหลังที่มีพิษที่สะบัก ซึ่งช่วยในการจับสัตว์อื่นและปกป้องตัวเองจากศัตรู และถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นญาติกับปลาไหลไฟฟ้า แต่ White Margin Stargazer ก็สามารถสร้างไฟฟ้าช็อตที่มีกำลังสูงได้ถึง ห้าสิบ โวลต์เลยทีเดียว โอ้ย